มาครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมมาเอาแนวทางของพี่กทมดีกว่าครับพี่กทมเข้ามาสามงวดติดครับงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับหกสามตรงๆแล้วก็ให้สองสามล่างออกสามสองครับ มาครับผม ดูไหนเอ่ยพี่กทม โอเคครับผมเนาะ เดี๋ยวย้ำก่อนแป๊บนึงครับผมเนาะ ย้ำก่อนแป๊บนึงนะครับนี่ครับ สิบหก กุมภาครับเจ็ดเจ็ดตรงๆนะครับ แล้วก็ หนึ่งมีนาครับเก้าสี่ตรงๆครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับหกสามครับผมเนาะแล้วก็สองสามนะครับงวดนี้ครับผม ให้มาแล้วครับผม นี่ครับ งวดนี้มีโอกาสเบิ้ลนะครับ นี่ครับผมเนาะ บนครับ เด่นห้ากับเจ็ดนะครับสามแปดห้าหนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ดแล้วก็ศูนย์เจ็ดสองครับล่างครับ หนึ่งกับสองครับสามหนึ่งแปดหนึ่งห้าสอง สองหนึ่ง กันเบิ้ลครับเจ็ดเจ็ดสามสามห้าห้า เลขทูป สามสามสามนะครับ นี่ครับ งวดนี้มีโอกาสเบิ้ลครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมนี่ครับ เพิ่นว่า งวดที่แล้วนี่ครับผมเนาะนี่ครับ เพิ่นว่าเสียดายมากครับเนาะเพิ่นให้ที่ แปดหกสามเลขออกห้าหกสามนะครับ เลขออกห้าหกสามมาครับผม จะไปเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะของพี่กทมนะครับเข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันนะครับผมเนาะตอนนี้อยู่ที่สปปลาวนะครับตอนนี้อยู่ที่หลวงพระบางครับผมเนาะหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วเมื่อนี้ก็เดินทางไปที่งานแต่งครับผมเนาะบ้านนี่แปลกมากครับผมเนาะเพิ่นแต่งช่วง จัดงานครับผมเนาะช่วงแรกครับผมไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเราจัดงานช่วงเช้าใช่ไหมงานแต่งแต่ที่นี่นะครับผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวประมาณสี่โมงแลงครับผมเนาะแล้วก็กินเลี้ยงช่วงค่ำครับผม ก็ถือว่าประเภทนี้นี่แปลกมากครับผม มาครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาแนวทางของพี่กทมนะครับ เน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมแล้วก็กลุ่มปลอมนะครับเน้นย้ำกับ เอฟ ซี ทางช่องนะครับแม่สระบุรีนะครับไม่มีกลุ่มนะครับระวังกลุ่มปลอมครับผมเนาะกลุ่มปลอมเยอะมากครับผมกลุ่มพี่ตายก็กลุ่มปลอมเยอะมากกลุ่มแม่สระบุรีก็กลุ่มปลอมนะครับของผมก็มีกลุ่มปลอมครับผมเนาะใส่ชื่อผมไปแอบอ้างหากินกับมี่ครับผมเนาะทาง Facebook นะครับ ถ้าติดตามผมจริงๆครับจะรู้ว่าผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับนอกจาก Facebook ไม่นอกจาก YouTube นะครับ ติดตามได้ครับผมเนาะทาง YouTube ครับทางช่องพหัส Channel แล้วก็ช่องพหัสคนเดิมนะครับหรือว่าใครอยากได้เลขลาวหรือว่าฮานอยปรากฏติดตามได้ทางช่องน้องคำแพง Channel นะครับทาง YouTube นะครับ บนครับ เด่นที่ห้า กับเจ็ดครับ บนเด่นที่ห้ากับเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเด่นเอาครับผมเนาะเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะนี่ครับชุดสามตัวนะครับให้ เอฟ ซี ทางช่องครับตัดเล่นเองนะครับ ให้มาครับสาม แปด ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ดครับ แล้วก็ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ ผมดูซิตรงกันไหม ครับสาม แปด ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองนะครับ ล่างครับล่าง หนึ่งกับสองครับ ล่างครับหนึ่งกับสองนะครับ จับคู่ให้นะครับ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า สอง สอง หนึ่งนะครับ กันเบิ้ลครับผมเนาะ เพิ่นว่าครับผมงวดนี้ครับผมเนาะมีโอกาสมาเบิ้ลนะครับ กันเบิ้ล มี เจ็ด เจ็ด สาม สาม แล้วก็ห้า ห้านะครับ นี่ครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสี่ทับหก แปดนะครับ นี่ครับผมเนาะสำหรับชุดเต็มนะครับแล้วก็ ชุดคัดเน้นนะครับชุดคัดเน้นรอแป๊บหนึ่งนะครับ ชุดคัดเน้นบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ ของพี่กทมนะครับผมวางเลขเพิ่น น่าติดตามมากครับผมเนาะ พี่กทมครับ พี่กทมครับ บนครับ เด่นที่ห้าครับผมเนาะ ชุดคัดเน้นครับ สามแปดห้าครับผมเม็ดเดียวครับ สามแปดห้าครับผม นี่ครับ ล่างครับ เด่นที่หนึ่งครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ สามหนึ่ง ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ลงวันที่หนึ่งทับสี่ทับหก แปดครับ นี่ครับ มาแคปหน้าจอเอาชุดคัดเน้นครับผมเนาะชุดคัดเน้นแล้วก็ชุดเต็มนะครับ ของพี่ใจดีกทมครับผมเนาะนี่ครับ มาเอาชุดเต็มก่อนนะครับ นี่ครับชุดเต็มมาแคปหน้าจอนะครับ บนเด่นห้ารองเจ็ด สามแปดห้า หนึ่งสามห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด ศูนย์เจ็ดสองครับล่างเด่นหนึ่งกับสองครับสามหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสอง สองหนึ่งครับกันเบิ้ลครับเจ็ดเจ็ด สามสามห้าห้านะครับ ส่วนชุดคัดเน้นครับผมเนาะนี่ครับ ชุดคัดเน้นบน เด่นที่ห้าครับสามแปดห้าครับผมเม็ดเดียวครับให้ เอฟ ซี ทางช่องตัดเลนเอาครับผมเนาะล่างฟันที่หนึ่งครับสามหนึ่งตัวเดียวเน้นๆนะครับ ครับมาครับผม ก็เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะ มาดูของ เอฟ ซี ภูเก็ตดีกว่าครับ เอฟ ซี ภูเก็ตครับ หลักสิบล่างครับ หน่วยล่างครับ หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างครับ ถ้าใครรอให้ผมสรุป เด่นบนนะครับเด่นบนเด่นล่างครับผมเนาะรอก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ ผมอยู่ลาวอยู่นะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับ อีกสองวันนะครับผมเนาะจะเดินทางกลับไทยครับผมวันนี้ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้า ยี่สิบหกครับผมเนาะจะเดินทางกลับไทยแล้วก็จะไปทำคลิปสรุปเด่นบนเด่นล่างครับผมเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับรอก่อนครับผมเนาะ หลักสิบล่างดูก่อนสิ หลักสิบล่างศูนย์กับหนึ่งครับหลักสิบล่างครับ หลักหน่วยล่างครับ เจ็ด แปด เก้าครับ ล่างครับล่าง เด่นที่ศูนย์ครับ ล่างเด่นที่ศูนย์นะครับจับคู่ให้สามคู่นะครับนั่นก็คือ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้านะครับนี่ครับ เมื่อคืนนี้ครับผมเนาะผมโทษคนเมื่อคืนนี้ เพิ่นให้แนวทางแม่ครับผม เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับหรือว่าใครชอบครับผมเนาะใครชอบหนึ่งได้นะครับจะเป็นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับ ลงวันที่ หนึ่ง ทับสี่ทับหกแปดครับ หนึ่งทับสี่ทับหกแปดนะครับ กำแพงไปลูกไปไปหาแม่ข้างนอกไป ไปเลย แม่ครับพา เอฟ ซี ทางช่องมาแคปหน้าจอครับผมเนาะเอาของ เอฟ ซี ภูเก็ตนะครับ